โอเคให้เขา carry
พี่ก็ต้องไปเล่นโลอีกนะเล่นตัวอะไรดีวะรอบนี้
ใช่ตามสูตร
<laughs> มาหลอดมาหลอด
โอ้ยอย่าเลย
เฮ้ยพี่เล่นบอนนี่โลมได้นะเชื่อพี่ปะ
เอาตัวเอาตัวยืนมาให้เพื่อนดีกว่าคุมโซนได้
นั่นเลยชื่อแต่ละตัว เขียวหลังว่า แบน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 
<laughs> แบนแรด
ไอ้เหี้ยจนกว่าโลมทั้งเกมที่ผาย
ดังนั้นและเราเราอย่าไปเก็บมาคิดคนเรามีผิดพลาดกันได้
แรด แรดมันก็ชื่อชื่อมันก็บอกอยู่ต้นเกมเราต้องเน้นลาค่าโล
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ไม่งั้นจน
แบน ถ้าไม่ถ้าแวนไม่เล่นก็แบนได้เลยครับ
เฮ้ยปล่อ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 ยตีมี่ปล่อยตีมี่ปล่อยแจ็ค แบนแต่จวดก็แบนไหม
ขอมูลาดนะขอมูลาด
แบนเอนโซก็ได้
มาจ้ามาจ้าผมไม่เล่นนะแบนมาจ้าได้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
แวนไหม
นี่แบนซิกมา
แวนมีใครเล่นไหมถ้าไม่เล่นก็แบนแวน
ชิบหายแล้วเอนโซหลุดน้อง
ว้า
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวสจวดดีกว่านะ
เอนโซหลุดเลย
เลือก
สจวดดีกว่า
โอ้มูลาดผมกดเปิดมาแล้วอะ
กดเปิดมูลัดเลยก็ได้
เอาอะไรอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาเลยเอาเลยเอา เอนโซก็
แล้วมันก็จะหยิบเทนมาโอ้ยแลด
เอ้ยแรด พี่เล่นอาญาน้อง
ฮะไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอา
คุณจะปล่อยผมให้เดิน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มาทนทุกข์อยู่คนเดียวเหรอ
โอ้โห
พี่เล่นอาญาน้อง
เอาตัวอื่นดีกว่า
เฮ้ยเอาอะไรอันนี้อันนี้ซีเรียสไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเนี่ย ซีเรียสเพื่อน
เลือกก่อนเลยสจวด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 เล่นได้อยู่ ไม่งั้นก็หายาเตะ
เมดดิ
เปิดเมดก่อนนะ
เอาให้เพื่อนก่อนเอา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ
เมดอะเมดเมดอะไรดีอะผม ผมเครียดแล้วเนี่ย
ลิเลียไงลิเลียไงลิเลียไง
เนี่ยนะ
ลิเลียไงง่ายกว่าลิเลียเลย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อ่ามีตัวหนาหนาโอ้ยชิบหายไปบ่วงแล้วกู
โอ้ เอาแทงเถอะไม่เอาตัวนี้ได้ไหมเอาตัวที่แบบว่ามันช่วยได้
นี่ไงแทงโตโล
ซีซีหน่อยก็ดี
โตโลรับจบ
ได้นะตัวโลอะ
เรือเรือมึกดีกว่า
หมึกก็ได้นะไม่มีไม่มีทัวร์นาเมนต์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วมันก็หยิบฟอร์เรนมาป่า
ก็เล่นโดนแบน
เอาฟอร์เรนโดนแบนแล้วนี่
ไหนตีนี้ไม่ค่อยกลัวกีฬาเท่าไหร่ โอ้โห
คิดได้เน้นหา
โอ้โหลูกลูกเม็ดส้มแน่เลย เพราะว่าวันก่อนผมเพิ่งเจอลูกเม็ดส้มไปในตัวนี้แน่เลย
ช่ามันเอาลูกมาแก้ปลาหมึกไอ้เหี้ยกูไม่เป็นไรกูเอาเอคิวไป
ไม่ไม่ไม่ มันมันแก้ผม
กูเอาเอคิวไป
เหลืออีกสิบวินาที
หมดทุกตัวเลยอะตอนเนี้ย มันแก้เยอะด้วยมีโอเมนด้วยไอ้เหี้ยชิบหาย
จังหวะนี้หมึกหมึกกูจะเลื้อน
ถ้าปักโดนนี่จบเลยอะมึงอะ
จริงผมต้องสับไกลๆแล้วล่ะ อ้าวเฮียลุกโลอันนี้กูนึกว่าลุกเม็ด
เก็บงานหรือเปล่า
นั่นแหละ
พูดให้นะเอาไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับเรามีเอลซูเม็ดฟ้าอยู่กลัวอะไร
จริงจริงเดี๋ยวซูมโดนทุกเม็ด
เฮ้ยเอนโซเอ็กคิวมานะ
โซคิวโอเมน ตัวใหม่ไหวกับโอเมนไหมไหว
ไม่ไม่เชิง
แค่เวลสิบ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
แต่ถ้าโอเมนออกแข่งก็ไม่ไหวอยู่
แต่ก็คือสิบสี่ เดินเล่นเชิงเดินออกจากคีปก็รู้เรื่องแล้วผม
รูไปด้วยกัน
และกับผมมีใครต่อเจ็บหมดไหม
อืมลิเลียลิเลียตอบเจ็บกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออต่อละ
เอ้ยเรียบร้อย เปิดบัตร
ตายว่า
เออ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปลงไป
ไม่แล้วอ่านเห็นแน่เลยวะ
เกือบตาย
เกือบเกือบต้องละ อ้าว
ไอ้เหี้ยมันจะเอานก ว้าชิบหายแล้วไม่จะออก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราได้เราได้ เราเจ็บ
เอ็นโซควงโซ่
ฮัลโหล
ควงโซ่แล้ว
ปลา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 กระเป้า
ปาดเอาช้าไปพอเลย เออเจ็บเจ็บ
เออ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 ตัวใหม่กูจะตาย
ไป ผมไม่เรียนอีก
เดี๋ยวเราจบป่ามันจบไหนวะ จบบนแน่เลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จบบน
จบบนจบบน
สอง
สักพักโผล่ล่าง
ตายมันควงโซ่มาแล้ว ลิเลียสี่แล้ว
ครึ่งหลอด สจวตฟิกแล้วนะ
ไม่ได้ตัดคลิปเลยแฟเจ้าเวลเจ้าเวล
มึงพลิกกลับอะ
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เปิดมังเลยครับบนสองบนสอง
เฮ้ยแล้ว
อืม แบบไม่ตีแบบไม่ตีแบบไม่ตี อุ้ยยากตาย
เฮ้ย เฮ้ยตีโดนงัดโอ้โห
โป๊กโป๊กโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหไอ้เหี้ย skill ไม่ cooldown กลับมา
โอ้ ว่าจะโดดเข้าไปเอ็กคิวไอ้เหี้ย
โอ้นิดเดียว โอ้ฝ่าแดงไอ้ยฝ่าฟ้าโดนแน่เรียบร้อย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เออกูโดนวัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็นครับ
ไม่เดี๋ยวผมรับจับให้
คุณกำลังเดินอยู่ใจเย็นครับ
ผมโดนจับไอ้เหี้ย เอามันได้ปะ
ใจ
สวย
ขึ้นขึ้น
เออรับจับทำไมกูโดนจับอ่ะ
ไม่ได้ด้วยกันนะจับปกตินะ
เออ มันจับทะลุตัวคุณอ่ะโคตรแปลก
รอโป๊กนะ
กำลังไป
ไอ้เหี้ยมันมามันมาออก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 
กูอยากได้บัฟฟ้าว่ะไอ้เหี้ย
ไปดีไปดีเข้าไปแบบได้อยู่
ไม่ได้เลย โอ้โห
ตรง
โต๊ะสองโต๊ะสอง
หาตังค์ก่อนแล้วกัน
จริงอ่ะจริงอ่ะ เออ
เฮ้ยลงมาใครมาให้สวย
โต๊ะสอง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เกี่ยวกูดิเกี่ยวกูดิ โอ้ยไม่เกี่ยวผมไอ้เหี้ยกูมีไอคิวไม่เกี่ยวกูวะ
แครี่เจ็บแครี่เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายสวย
ไงวะเนี่ย
เออเออรับหน่อยเออ
หายไปแล้ว
เออโอเคโอ เค
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยหมดนั้นหมดนั้นหมดดงนั้นหมดดงนั้น
เดี๋ยวกูเข้าไปทำไมเนี่ย
จับปึ๊บชับโต๊ะ
โอ้
เหี้ยจะตายหมดแล้วถอยเลย
ไอ้เหี้ยหนึ่งกดไม่ได้ไอ้สัตว์ไอพีจีโอ้ยโซ่แม่งไหลหมดไอ้สัตว์พี่
โอ้โหเหี้ย โว้ยเอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยฉลามแรดเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะอ๋อเมื่อกี้แรดเหรอ
โดนแล้วไง
เฮ้ยเหี้ย
แล้วไถ
ตัวอะไรอย่างละนิดเอง
เฮ้ยล่าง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  ที่ไปดูล่างก่อน
ดูแลป้อมด้วย
ที่ผาทันปะวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมเนี่ย บนกู โดนอันนี้เลย จับขึงเลยทีนี้
จำละ
ลุกอยู่กลาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลางสามเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กลางกลางเคลียร์คลิปแล้วนี่
โอ้ยเหี้ย กูจะโดนเลยเนี่ย มันแรงจังวะโอ้โหไอ้เหี้ยได้ฮารอนได้แหละ
เฮ้ย
เงินโคตรเยอะเลย
ที่ผ่านมาเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปครึ่งหลอด
ไม่เกี่ยวพี่วะ
ตรงกลางรู้ไปครับใครเลย
เฮ้ยโอเมนจับแล้วนะ
โอ้ย ชนกูโดนได้ไงวะไอ้สัตว์
จับมันใช่ไหม
มานี่มานี่
ไม่ทันไหมโอเมนจับ
กำลังไปกำลังไป
ข้างบน
มันยอมมังกร
ปล่อยได้ปะ
บนข้างบนข้างบน
จับแล้วไม่มีฟิกด้วยไม่มีฟิกด้วย
เอลสูมาผมอยู่ให้แป๊บนึง
เล่นเล่นไม่ได้เพื่อนมาเติม
สวยแล้วพนม
เฮ้ยสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คุณโซเหมือนจะควงไม่แม่น
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เก็บเลือดทันปะ <laughs> ไอ้นี่มั่ว ไอ้นี่มั่ว
แล้วอยู่หลังเลดอะ
โอเมนหาย
เอ้ยปิดแล้วนะ แต่โจยังไม่แปะนะ แปะแล้ว อุ้ยอันตีไม่ทัน ตีกลางได้ปะ ตีกลางตีกลาง
เอนโซมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตีได้ปะวะ
ตีไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออหน้าด้านตีอ่ะเหมือนกินไงอ่ะ สวย
บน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 
เฮ้ยตัวเดียวครับ
เอ้ยเอนโซเอนโซเล่นเยอะเอนโซเล่นเยอะ
บนกันได้ปะ
เอ้ยบนบนโดนไหลแล้วนะ
โอเมนแม่งไหลยาวเลย
ไปไปไป
เงินมันเยอะของมันเยอะด้วยไม่ใช่อะไรสู้ไม่ได้
พยายามกันเลนก่อนก็ได้นะครับตอนนี้เราเสียแหลกเสียเราจะเสียแหลกเสียอะไรแล้ว
พุ่มไม้ด้วย
มามาไปกิน
เราแทบไม่ได้ป้อมมันเลย
ว่า
อาบู
รู้เขา
จะล็อกกด
ไอ้เหี้ย ล็อกกูแล้ว โอ้โดนโอเมน
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล็อกเรา
สจอตแปดกีบละฟิกเกอร์
มีอยู่
มันยังไม่ล็อกนะ
มีตัวเปล่าล่าง
โอเมนขึ้นโอเมนแล้ว
เป็นแหลมตรงนั้น
เฮ้ย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังอยู่อะ
ตุ่มแม่ง
เอ้ยเล่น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 
เกี่ยวพี่เกี่ยวพี่ สวย มีหิว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่างล่างล่าง
โอ้
เอาเฮียกดสกิลสองหลบวิ่งโดน
เกียร์ล่างเกียร์ล่างเกียร์ล่าง
เมนอยู่พุ่มโบนะ
โอเมน
เอาเมนอยู่พุ่มเนี้ย
สวยจะดี
เฮ้ย
อ่า
An enemy has been defeated.
แป๊บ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 ได้เปล่าสวยรับมา
ไอ้เหี้ย
ใส่ไปก่อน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 
เอ้าฮะไอ้เหี้ยลูกโอ้โหไอ้เหี้ยดัก
โอ้โห
พี่รับจับให้พี่รับจับให้มาหน่อย
ลูกมีอันตีนะลูกมีอันตี
เอา เอา
ไปเลย
เฮ้ยจะตาย
Ally has been defeated.
ตกเลย เฮ้ยลีเดียเฮ้ยเฮ้ยลีเดียไม่เอาต่อหรอเอาไม่ได้พอครับเพื่อน
skill ไม่มี
เอาเหรอรอเลยเอลสูเล่นได้อยู่
ถอยก่อน
แคนาดากัน
ไอ้ลุงนี่ ulti มัน cooldown นานจังผม
เออมันฟิกมันฟิกมันฟิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวจ่า
มันเหลือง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 
ตายตายโอเมนอยู่ป่าฟ้า
เฮ้ยโอเมนมันจะเกี่ยวพี่ปะเกี่ยวโดนพี่
เอากลับแบบเอาไปเคลียร์บนด้วย
โลกเป็นไงบ้างเนาะ
เอ้ยโป๊กสองโป๊กสอง
เฮ้ยตายหมดปะเนี่ย
เออแปลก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 
ศัตรูเรียก Dark Slayer
แบบนี้แปลก
เข้ากันได้ไหมครับไปเล่นโอ้โหเฮีย
ออกมาแล้ว
เนี่ยทำดีด้วยนะ
เหี้ยช่วยสุดละ
โอเมนโอเมนตายเลย
ใช่
Executed. Your tower has been destroyed.
จบเลย
Aced.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been
เอ็นเกม
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
destroyed. Your tower has
ยับเกินนะเราปล่อยป้อมแตกตลอดเลย
บาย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 